สวัสดีครับ เพื่อนที่ปลูกน้อยหน่านะครับ ทั้งลายเก่าและลายใหม่นะครับผม ผมแนะนำอย่างนี้นะครับเวลาเราเวลาเราตัดน้อยหน่านะฮะ คือคือปัจจุบันเนี่ยสมัยพ่อแม่เนี่ยเขาจะตัดประมาณเดือนธันวา นะครับ แต่ผมเนี่ยผมทดลองมา สองสาม ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะฮะ นี่นะครับแล้วตัดเนี่ย ตัดช่วงระยะเดือนธันวามกราจะเป็นสภาพแบบนี้ คือถ้าเราตัดกิ่งแล้วน้ำไม่มีฝนไม่ตก นั่นปัญหาเกิดเลยนี่ จะหยิกแบบนี้เลยครับ แต่เราเราเราจะสังเกตเห็นเราจะสังเกตให้ดูนะครับ อันนี้เราไม่ได้ตัดนะฮะ กิ่งบนนี่เราไม่ได้ตัด เห็นไหมครับ นี่เราไม่ได้ตัด พอไม่ได้ตัดปุ๊บเนี่ย ปัญหามันก็ ที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นไวรัสเนี่ยไวรัสลงอะไรเนี่ยเขาก็ไม่เกิดนะฮะเขาออกดอกติดลูกได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองลองเพื่อนๆลองเปลี่ยนดูนะครับพี่ๆน้องๆลองเปลี่ยนดูคนที่ทำน้อยหน่านะฮะ นี่นะฮะสังเกตไหมครับจะหยิกหมดเลย หยิกแล้วเราก็จะโค่นทิ้ง คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบตัดก็ได้ หรือเราให้ฝนตกก่อนแล้วให้แตกใบอ่อนนะครับให้แตกใบอ่อนแล้วแล้วค่อยตัด <coughs> ให้มันเริ่มแตกใบใบมาแล้วค่อยตัด เห็นไหมครับ นี่เราไม่ได้ตัดแต่งเราเราปล่อยระบบธรรมชาติเลยลองดูนะฮะเราลองดู เป็นไม้ชุดเดียวกันนะครับแต่เราไม่ตัด นี่ออกลูกออกดอกเต็มต้นเลย เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเราจะตัดเนี่ยพอเริ่มแตกใบจริงมาเออเริ่มแตกใบมาเนี่ย เราค่อยตัด ตัดที่หลังก็ได้ นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องต้องตัดก่อนอันนี้เราเราทดลองนะแล้วให้เพื่อนลองลองเอาไปเปลี่ยนใช้ดู อันนี้ออกลูกเยอะมากนะครับออกดอกเยอะมากเห็นไหมครับ อันนี้เราไม่ได้ตัดแต่งนะฮะ นี่ครับเป็นไม้ชุดเดียวกันอันนั้นที่เราตัดเดือน อ่า หน้าแล้งเอางี้ว่าหน้าหน้าแล้งนะครับ พอตัดหน้าแล้งปุ๊บเนี่ยน้ำไม่มีฝนไม่ตก พอออกใบออกดอกมาก็ร่วงก็หล่นแล้วก็ปัญหาที่เกิดก็คือใบจะหยิกแล้วเราก็ หาว่ามันเกิดจากไวรัสอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะ <coughs> หลายๆอย่าง ที่จะเข้ามานี่นะครับเห็นออกลูกไหมครับ นี่ฮะ ออกลูกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะไปดูที่เราเราตัด หมายถึงว่าเขาออก เขาออกเขาแตกใบอ่อนมาแล้วเราตัดทีหลัง <coughs> อันนี้ก็ลักษณะตัดทีหลังครับต้นนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่าอันนี้ติดแล้วครับนี่ลักษณะ จะติดทีหลังนี่เราตัดทีหลังนะครับมาดูลูกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ลูกเต็มเลย อันนี้เป็นน้อยหนาน้อยหนาน้อยหนาฝ้ายนะครับเป็นน้อยหนาฝ้าย นี่นะครับเราดูให้ดูดูดูเห็นเห็นนะครับ ว่าออกเยอะไหมครับ เห็นไหมครับออกเต็มเลยไหมครับนี่ อ่าอันนี้เราตัดทีหลังนะฮะเราตัดทีหลังหมายถึงว่าออกใบอ่อนแล้วเราถึงตัดนะครับเป็นรุ่นเดียวกับที่เราดูให้ดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้ เราเราทดลองมา สองสาม ปีนะครับสวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับลองเอาไปทำดู คือเราเราไม่รู้ว่า เอ่อ เพื่อนๆจะคิดยังไงนะครับ แต่แต่ลองเอาไปทำดูนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ติดเป็นร้อยๆเป็นเกือบเกือบร้อยลูกนะฮะ ขอบคุณมากครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สามนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ